สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ชา บ้านดอนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเลยอำเภอวังสะพุงนะครับ ตัวแทนจำหน่ายของ เอฟ ดับเบิลยู ตัวนี้เรารับประกัน สอง ปีนะครับผม รับประกันของรถแทรกเตอร์ ขนาด สี่สิบห้า แรงนะครับ อันนี้ สวยๆครับพี่น้องสีแดงนะครับ สีแดงสีแพงนะครับ ตรงนี้ไฟตาก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ครับผม นี่เดี๋ยวดูกันช้าๆนะครับ ขนาดใบมีดก็อยู่ที่เมตรแปดสิบห้าเซนนะครับ ครับผม ล้อหน้าก็ขนาด ยี่สิบ ล้อหลังขนาด ยี่สิบแปด นะครับผม เป็นเพลาตั้งขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้คือ มี กระจังหน้าที่ระบายอากาศได้ดีนะครับ เพราะว่าเปิดโล่งเลยครับตรงนี้ เปิดโล่งเลยเห็นไหมครับ เพลาหน้าเป็นเพลาตั้งขนาดใหญ่นะครับ ที่ดูแลรักษาง่ายแล้วก็เหมาะกับการทำนา โดยเฉพาะนะครับ กรองอากาศ ข้างบนเป็นกองดักฝุ่นข้างล่างเป็นกอง ดักฝุ่นแบบใช้น้ำมันเครื่องนะครับ ซึ่งจะช่วยในการลงน้ำได้อย่างสบายใจ มีขี้ปลาด้วยนะครับ ตรงนี้ช่องลมที่ให้ ในการดูแล ในการ เอาอากาศความร้อนออกจากตัวเครื่องนะครับ นี่รับประกัน สอง ปีนะครับพี่น้อง ครับผมข้างบนเป็นกองสลัดฝุ่นนะครับผม เดี๋ยวไปดูตัวเครื่องด้วยกันนะครับ ครับนี่สวยงามครับ ถังน้ำมันนี่ ขนาด เป็นไฟเบอร์นะครับ คือจะไม่มีปัญหาเรื่องสนิมนะครับ ตัวนี้ หม้อน้ำขนาดใหญ่นะครับ มีสวิตช์ป้องกันฟ้าผ่าแล้วก็ ป้องกันไฟ ออกจากแบตเตอรี่ ตัวดำๆนี้เป็น ถังน้ำมันไฮดรอลิก กระบอกบังคับเลี้ยวนะครับ นะครับผม เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่สูบนะครับ สี่จังหวะนะครับ ปั๊มเป็นปั๊ม inline นะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ แล้วก็มี นี่ครับช่องนี้นี่คือที่ถ่ายที่เปิดเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ของรถรุ่นนี้นะครับ ครับมีโช้ค สองตัวนะครับ ในการค้ำไว้นะครับผม ครับ ด้านข้างก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นไดชาร์จนะครับ แล้วก็มีท่อเสียที่อยู่ด้านบน นะครับ ทำให้ ไม่ไม่ลงดินนะครับ แล้วก็มี ปั๊มขาว ปั๊มแดงนะครับ นี่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์แข็งแรงนะครับ สี่สิบห้า แรงม้านะครับ ที่รอบเครื่อง สองพันสี่ร้อย รอบนะครับ แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลัง ถังน้ำมันจุได้อยู่ที่ เจ็ดสิบ ลิตรนะครับ ตัวนี้ โครงหลังคาเป็นโครงหลังคายูบานะครับ ป้องกัน รถทับคนได้นะครับ ตัวนี้ ครับ สวยๆนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ข้างหลังเป็นกระบอกไฮดรอลิก ช่วยในการยกช่วยในการกดได้นะครับ กดได้ถึง สอง ตันนะครับ ตรงนี้ ได้อย่างสบายๆนะครับผม เวลารถติดลม ก็ใช้กระบอกไฮดรอลิกในการช่วยกดได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เหมาะกับการลงใน ลงนาได้อย่างสบาย นะครับผม แล้วก็ตัวนี้พิเศษครับ รถรุ่นนี้นี่ ชุดเบรกเนี่ยจะเป็นกล่อง ข้างๆนะครับ ง่ายในการ ดูแลรักษา ง่ายในการซ่อมบำรุงเกี่ยวกับเรื่องของระบบเบรกด้านหลังนะครับ แล้วก็เพลาหลังตัวนี้เป็นระบบเพลาหลังแบบแกนตรง ที่ได้รับเทคโนโลยีจาก Ford นั่นเองนะครับ หรือว่าเพลาหลังแบบ Planetary Gear ครับ ตัวนี้มีสปอตไลท์ แอล อี ดี แถมให้อีกหนึ่งดวงนะครับ ตรงนี้ สวยๆ งามๆครับตรงนี้ แล้วก็ไฟทั้งหมดใช้ระบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟเบรก นะครับ มาดูด้วยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหน้าปัดนะครับ คอนโซลที่ มี ชุดแตรนะครับ มี เกี่ยวกับเรื่องมาตรวัดความร้อน แล้วก็ ถังน้ำมันนะครับ เป็นเกจที่ดูง่ายๆมีมาตร ดิจิตอลนะครับ ง่ายในการดูแลง่ายในการใช้งานนะครับ ระบบเกียร์ก็เป็นระบบเกียร์ shuttle นะครับ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังครับผม ใช้งานง่ายนะครับ มี มี control นะครับ control อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ด้านขวามือนะครับ เป็นตัวควบคุม การทำงานนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับ ไม่เกะกะ ในการทำงานนะครับ เกียร์ก็เป็นระบบเกียร์ทันสมัยมากขึ้นนะครับ เดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ชุดควบคุมจะอยู่ด้านซ้ายกับด้านขวามือของเรานะครับผม อันนี้เป็นชุด control ใบมีดด้านหน้า ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผม ยกขึ้นมาแล้วก็กดลงไปนะครับ ส่วน พี ที โอ เนี่ยก็อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ กับ เจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ ตัวนี้ สามารถปรับได้ถึง หนึ่งพัน ได้นะครับ ตัวนี้ ครับผม เดี๋ยวยังไงก็ราคาพิเศษนะครับ ตรงนี้ สี่แสนสองหมื่น บาท เท่านั้นครับผม แถมใบมีด